ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็นสามน้อยเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวมวันนี้วันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการอาสอบใหญ่เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปถือเป็นมือสอบใหญ่เนาะค่ะ ขอให้เฮงให้ปังเด้อพี่น้องขอให้เข่ารั่วๆเข่าบนเข่าล่างเนาะค่ะ สำหรับความฝันเมื่อคืนแอดขอเวลาจากนาทีกว่าๆหรือสองนาทีในเด้อค่ะพี่น้องอย่างน้อยต้องแปดนาทีจังจะได้ตามกติกาเพิ่นเนาะ ค่ะความฝันเมื่อคืนกะฝันว่ากินเหล้าบ่รู้ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายแอดบ่เคยฝันจักเที่ยเลยแต่เกิดเป็นคนมาพี่น้อง เนาะค่ะ ฝันว่าไปเที่ยวกินเหล้าเด็กน้อยคนหนุ่มนั่งอยู่สองคนเนาะต้องมีหกหรือเปล่าค่ะต้องมีหกเด้ แต่เก่าเนาะถ้าหกบ่หกก็เก้าบ่เก้าก็หกแท้ๆนะคะ เอ่อเด็กน้อยนั่งเฝ้าขวดเหล้าอยู่เหล้าเป็นเหล้านอก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยอ่านบ่ออกบ่แม่นเหล้าหมู่เขาเจ้ากินอยู่ซุมื้อนี้บั่นเถาะ แอดก็เลยไปมันมีแก้วน้อยๆอยู่ค่ะแก้วกงบ่เพิ่นเอิ้นบ่เคยกินชีวิตจริงไม่เคยกินเลยบ่แม่นว่าดีเด้แต่ว่า เฮาเป็นคนมีโรคมีภัยเนาะค่ะเฮากินบ่ได้เฮาบ่กินนะคะ อ่าคนกินบ่แม่นคนบ่ดีนะคะดีชั่วอยู่ที่ แม่นผู้บ่กินก็บ่ดีเท่าผู้กินก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราบ่ได้ว่ากันเนาะ อ่าแอดเลยไปเทกินของเพิ่น เด็กน้อยหมู่นั่นล่ะ บัดนี้แซ่บแซ่บพี่น้องให้หวานก็บ่หวานรสกลมกล่อมมากเลยก็เลยแอดก็เลยในเว้าในความฝันว่า โอ้ยแซ่บขนาดนี้มีหน้าคนถึงกินคักกินแน่ว่าซ่านค่ะพี่น้อง นะคะ อ่าคนจังกินคักกินแน่พะนะบัดนี้ติดใจมีการไปเทกินครั้งที่สองเนี่ยกินสองแก้วพี่น้อง กินสองแก้ว บัดนี้ ก็เลย ก็เลยเทกินเป็นครั้งที่สองก็แซ่บคักแซ่บเนี่ยคือเก่าเด้มันดีบ่บุมันแซ่บมันต้องบ่แซ่บมันจังดีเนาะแต่เก่าเนาะ บัดนี้แอดก็เลยเทกิน เทกินเป็นครั้งที่สองเด็กน้อยหมู่นั้นก็นั่งยิ้มปุยๆอยู่ก็บ่เว้าเด้ค่ะ อ่าคันมีหลายรอบกว่านั้นก็คงสิคักแน่อยู่นั่นล่ะแต่รสชาติดีมากเลยบ่รู้ว่ากินๆแล้วมันเป็นจั่งซั้นบ่แต่ว่าแอดเห็นผู้ใดกินก็หยีหน้าหยีตาอยู่เนาะ มันคงจะบ่ได้รสชาติคือจั่งแอดกินแท้เนาะค่ะแกะปากจับๆอยู่แต่ละคนซิดหัวบับๆอยู่เนาะแอดเห็นเพิ่นกินแหม บัดนี้ อันฝันเรื่องที่สองบัดนี้เรื่องที่สองก็คือฝันว่าต่อกันนั่นล่ะอันเดียวกันนี่ล่ะค่ะ ฝันว่าไปเฮียนเฒ่าพ่อพ่อแม่ถ้าเพิ่นเสียหมดแล้วล่ะเฮียนผู้ใหญ่บ้านหลังอยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ติดกันกับเฮียนแอดเลยเรื่องจริงก็คือติดกันอยู่ อ่าแต่มันเป็นเฮียนหลังเก่าที่บ่ทันได้ยกแต่สมัยแต่กี้เนาะค่ะเฮียนเฮียนผู้ใหญ่บ้านเฮียนแม่น่ะก็หลังเก่าเฮียนแอดน่ะก็หลังเก่าที่บ่ทันได้ทุบตอนนี้คือรื้อถิ่มใหม่หมดทั้งสองแล้วนะคะ บัดนี้ แอดเข้าไปเฮียนเฮียนเฒ่าแม่บัดนี้คล้ายๆกับว่าสิมีงานอีหยังล่ะผู้เฒ่ามานั่งอยู่เฮียนแหมพี่น้อง ก็บ่หลายคนแต่ว่าอาวน้องพ่อมา บัดนี้เลาสิเมียบ้านเลาสิเมียบ้านก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวว่าไปส่งอาวบ่ติแต่ว่าอาวผู้นี้เพิ่นเสียแล้วนะคะอาวก็เลยตอบขึ้นว่าบ่เป็นหยังดอก อันอาวขี่รถสองต่อรถสองเที่ยหนึ่งดอกว่าจั่งซี้ เนาะค่ะคือยังแอดเทเหล้ากินสองเที่ยแหมพี่น้องมันจะมีสองบ่หั้นเด้ บัดนี้ บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่นทรงเครียดทรงยากบัดนี้ ทรงจะเครียดเรื่องอิหยังพี่น้องศูนย์กระปึดกระปัดกระปึดกระปัดอยู่อ้าวแล้วก็เลาย่างออกไปแล้วก็เลยเมียบ้านจักว่าไปตอนใดเห็นออกไปแล้วแต่ว่าบ่เห็นต่อไปอีกต่อมาเลยแหมค่ะ บัดนี้แอดก็เลยย่างมาหน้าบ้านนั่นล่ะที่ได้มานั่งกินเหล้านำเด็กน้อยนั่นล่ะแต่ว่าเรือนเจ้าของบ่ได้เข้าไปแต่ว่าได้เข้าไปแต่เรือนเรือนแม่เนาะ แต่ว่าเหลียวเข้าไปเบิ่งอยู่ก็หลังเก่าๆต่ำๆแต่กี้เลยแต่โดนๆเนาะค่ะแต่ว่าเหล้านี่ไปตั้งอยู่เตียงหน้าบ้านติดถนน หลานบ้านใกล้ๆมายามว่าซั่น นั่นล่ะก็เลยได้ไปนั่งกินนำเขาเนาะค่ะ ตาหน่ายพี่น้องบ่เคยกินจักเที่ยในชีวิตจริงเนาะค่ะบ่เคยกินจักเที่ยเลยนะคะ ไปกินนั่นแจ๊ปากจับๆพุ่นเด้พี่น้องโอ้แซ่บปานนี้ก็ย้อนเขาเจ้ากินเนาะพะนะในความฝันแหมเกิดอาการ อ่า ติดใจรสชาติบ่ค่ะแซ่บค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนคำเตือนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ แอดก็คือน้ำศูนย์หกอยู่ดิพี่น้องใหญ่บ้านเราศูนย์แต่เก่าออกได้ศูนย์หกศูนย์หกเด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด ตามหลักแล้วน้ำสามคนแอดกับเด็กน้อยหมู่นั้นก็สามคนในแอดคือมักสามแท้ ถ้าศูนย์กับบ้านเลขที่ผู้ใหญ่บ้านก็ศูนย์หนึ่งก็ออกยากเนาะ เลขที่เฮียนแอดหาเจ็ดแต่ว่าบ่ได้เข้าไปในเฮียน แต่อยู่บริเวณนั่นล่ะเอานั่น เนาะค่ะจักสิตีไปจั่งใดเนาะพี่น้องมันก็สิหลายไปหน้า ค่ะมื้อวานนี่แอดวางเลขติดศูนย์หกสองไว้เห็นบ่ค่ะ ศูนย์หกสองหกก็มาน้อยอ่า ปกติเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิให้เล่าก่อนเราสิน้อยใจเนาะค่ะ น้อยใจ อ่า นะคะหาบ่เกิดศูนย์เกิดศูนย์หนึ่งน้อยแรกของเฮาเข้าที่หนึ่งศูนย์เลยเนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งศูนย์แอดฝันแต่เมื่อวานนี่นี่แอดฝันว่าแอดลงสาง แอดฝันว่าแอดลงสางเอาเลขมันมาชนกันกับสูตรนี่แอดว่ามันสิมาหาศูนย์สามคักๆนี่เมื่อวานเนาะค่ะ บ่มาพี่น้อง บ่มาก็บ่เป็นหยังเลขติดบนล่างของเฮาก็ถือว่า อ่าเดินอยู่ที่ นะคะ สองสอง พุ่นพี่น้องไปตั้งหลายรอบเนาะค่ะ เลขติดตัวนี้ถือว่าเดินดีนะคะ ไปที่ของน้องต้าน้องต้าวางสี่กับหก นะคะน้อยแรกว่ามีสี่มีหกน้อยสองเจ็ดหก ของน้องต้ามีเป็นตัวกลับก็คือหกเจ็ดนะคะ เรากะสองสองสามแปดบ่มีนะคะน้องต้าเขาหกเจ็ดพี่น้อง ไปเบิ่งมือนี้กันนะแนวทางเฮาสิเดินต่อบ่อ่าบ่รู้ว่าผลธกสออมสินออกหยังเนาะค่ะ ว่าสิไปแตะออมสินลองเบิ่งกันนะพะนะบ่ทันจ่อยเนาะค่ะ พี่น้องบ่ทันจ่อย ค่ะ ติดบนล่าง สิซื้อนี่ล่ะค่ะ ที่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องออกอีหลีซะบุ ติดบนล่างมื้อนี้หาหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องนะคะ วิ่งรูดห้ากับหนึ่งคนละสูตรนะคะ คนละสูตร แอดจับห้าเจ็ด ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สามตัวหางเดียวก็คือห้าหนึ่งสองเนาะค่ะ นะคะห้าหนึ่งสอง เอา นะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ สามตัวหางเดียวจับไว้ที่ห้าหนึ่งสองนะแคปเอาค่ะพี่น้อง กระดาษติดกัน ไปของน้องต้าวันนี้จับเด่นที่ศูนย์กับสองเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปด สองเจ็ดสองสี่สองแปดสามตัวหางเดียวคือหกศูนย์สองอ่ะพี่น้อง ตัดเอาน้ำในเด้อค่ะ แคปเอาค่ะ โดยเฉพาะเลขติดบนล่างห้าหนึ่งเจ็ดนี่ค่ะ เดินดีเดินยาวๆอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สิเดินต่อบ่เอาแคปเอาค่ะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องผู้เข้ามารับชมซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ